รอครับ
โอ้ย
พุ่งมาส่งเด็ดเดี๋ยวหน้าก็แหกว่ะมึงอะ
โอ้ย
เฮ้ยพุ่งเหมือนรถแหกโค้ง
อื้อหือ
อะไรเนี่ยฮะ ดูดูดู
พี่มังช่อแหม เจอหน้ากันทีไรทำไมหน้าคว่ำหน้าบูด
เอ้ย
เฮ้ย
หน้าอยู่ข้างบน
เออ
ชอบไหมเนี่ย
น่าช่อเล็กกับช่อใหญ่โอ้ย
ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ไปเลย
โอ้ย
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเราจริงๆเหรอ
ทำไมไม่ไป
ก็เราชอบเธอ
ไม่เอา
โอ้ยคนไม่ชอบอะเนาะเฮ้ย
เออเอาโอ้โห
ออกไป ไปเลย
เออ
ลืมขา
ได้โอ้โหนี่
เปลวสี อะไรเนี่ยฮะมาถึงมาดักรอทุกวันเลย
จ๋า
นี่ขนาดแอบมาด้านหลังแล้วยังรู้อีกเหรอเนี่ย
เอ้าก็ฉันรู้สิ เพราะฉันน่ะติด GPS อะที่ตัวพี่
ติดตอนไหนวะเนี่ยฮะ นี่
ก็แอบไง
พี่มีเวลาไม่มาก
ขนาด ติด GPS มึงยังไปแวะคณะนู้นเลย
มึงเลี้ยวผิดใช่ไหม
ก็ไม่รู้กูเห็นไฟกูก็แวะเข้าไปเลย
เออ
ที่ไหนได้ไอ้
มึงยังดีดอกดีไปนั่งกินข้าวมาแล้ว ไม่ดูเลยป้ายคณะอะไร
พอมอง ก็โถไปกินข้าวป้อเลย
กลับตัวแทบไม่ทันเนี่ย
ก็ใช่อะดิ
ขำๆก็นี่แสดงว่าแวะกันเนี่ย
อ้าว
นี่ พี่มีเวลาไม่มาก
จ๋า
ต้องรีบไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านมังสมา
เอาฉันเองก็ต้องไปเข้าเฝ้าเช่นกัน แหม ให้เวลาฉันสักสิบนาทีได้ไหมล่ะ
มีธุระอะไร
ก็มีสิจ้า
อะไรล่ะ
คือว่าฉันเองอะมาหาพี่ทุกวันเนี่ย
เฮ้ยจะจับไม้จับมือ
นะอ่ะหนึ่งก็ได้สองคนก็ได้เอ่อฉัน ฉันรักพี่อะจ้ะ
เนี่ยพูดง่ายๆแบบนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
มัน
เข้าใจไหม
โล
ต้องได้มันต้องได้
ไม่ได้
พูดง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
เออ
อ้าวทำไมอะก็ฉัน
นี่ พี่ก็รักเปลวสีเหมือนกัน แต่รักเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
โอ้ยรักเหมือนน้องสาว มันจะไปมันจะหอยอะไรเล่า
อืม อ้าวอะไรวะ
ตาย
มึงอยากมันมึงก็ไปยืนข้างทางให้รถสิบล้อเฉียวนู่นไป
เฮ้ยกูไม่มันหรอก
จะบ้าไงทำไมพูดไม่ได้สิบล้อวิ่งกี่คันนะกูจะเหลือไหมนะ
นี่
เออพอมันแล้วก็ค่อยเข้ามาสิ
รีบหลบทางพี่ไปซะพี่จะรีบไปเข้าเฝ้า
ไม่ วันนี้ฉันตั้งใจแล้ว เป็นไงเป็นกัน พี่ต้องมาเป็นผัวฉันวันนี้
เร็วสี
สาวเต้างอยหลอกคอยอายเต้างอยหลอกคอยอายเต้างอยหลอกคอยอายเต้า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 งอย
นี้เต่าโมโห
เต้างอยเต้างอยเต้าเต้าเต้างอยหายไปใส่พี่มิดดีดีละเด้อ
เขาไม่ชอบ
เร็วสี
นี่เลยจะได้เราเออ
ไม่ชอบนะ
เออเดียวกันนะใจน้องคงก็สะเพาใจคู่พี่ลง
ไป
เอ๊ะก็สะเพาใจคู่พี่ลงพนมมือกราบลง
ดันไปดันไปดันไปไม่ชอบ
พี่เราไป
โอ้โหดันให้ดีนะลูกแล้วไปจับพลาดเข้า
สาวเต้างอยหลอกคอยไอ้
ไปเลย
เต้างอยหลอกคอยไอ้
เชื่อ
เต้างอยหลอกคอยไอ้เต้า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 งอย
เร็ว
เต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่า
ดันไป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 
มา
เออ
คอยผู้ชายคนเดียวเที่ยวคิดฮอด
หักให้ดีนะลูกนะ
เต่างอยเมื่อยมอยลอยลอย
ไม่ชอบบอก
เดี๋ยวหนี
จากจะลอยก็นอหาลม
มันว่าไม่ชอบ
ไม่เล่นนะ
เอ๊ะเอ๊ะจากจะลอยก็นอหาลมคอยน้องและคอย
ไม่เอาหนูมาทำไม่เป็น
คือขอขึ้นตายอ
ลงเท้าไว้
ย ส่งหัวใจครับเออเข้าหมู่บ้านวันปฏิหารย์หาแรงงาน
เร็ว นี่
ของฟังที่มีตำนานบังไฟ ช่วยดวงใจอายคิดฮอดคนคอย
เร็ว ออกไป
สาวสาวน้อยจำไอ้บ่จำฉันจะ
ออกไป ออกไป
ไอ้
ลองลง
ไม่ชอบนะ
แม่ความหวังทางลง
หยุด
แม่ความหวังทางลง
เร็ว
ว่าจะบ่น้อยตาย ให้อายคืนบ้านเฮา
บอกให้หยุด
ฉันรักพี่ทั้งสองนะ
หยุด ไม่หยุดเหรอ
ทำไมอะพี่
เร็ว
เฮ้ยโอ้ยทนไว้เฮ้ย
ทนเหรอ ทนเหรอ ทน
โอ้
โอ้ยแข็งแกร่ง
ย
เฮ้ย ทนว่ะ ไอ้หนูจัดการลูก
โอ้ย
เอ้ยโอ้โหดู
โอ้มาขึ้นจมูกขึ้น
ตารู้ไหมตัวอะไรทำไมใจร้ายจังล่ะ
โหปิ่นล่วงแล้ว
โอ๊ยแม่จ้า